ให้ฮอดห้องเจ้าอาวาสมีความรู้สึกเป็นจั่งใด
โอ้ยก็
ดีใจบ่ ดีใจบ่
ดีใจดีใจนำครับเสียวๆนำครับล่ะ
ฮะ
เสียวๆนำครับ
เสียวจั่งใด
เขาเปิดแอร์4ตัวเป็นตาเย็นให้ แต่ว่าเราย่างเข้าห้องแม่นครับ
หนาวเลยบ่
แต่เราย่างเข้าห้องมานี่เหงื่อแตกเฉย
เหงื่อแตกซ่าเลยโอ้
แม่นครับ
อ๋อ ได้คุยกับอาจารย์ในเทียบบ่นี่
โอ้
อืม คือเงียบๆอาจารย์เราคือเงียบๆตอนนี้
โดนโดน โดนโดนพุ่นแล้วจะมาได้คุยกันเขาหน่อย
อืม ได้บอกเราบ่ล่ะได้บอกฝากเราบอกคือกันอาจารย์ผมได้เข้าห้อง1แล้วเด้อว่าซั่นน่ะ
ได้เข้าห้องจานใหญ่ล่ะ
อืม
โอ้ยได้เข้าห้องหนึงแล้วนี่ดีใจแฮง
อืม
ได้เข้าห้องเจ้าวัน
มันเณ รอ่อนเนี่ยเณรอ่อนได้เข้าห้องใด
ผมก็จักคือกันครับ
ห้อง4บ่ อ๋อเพิ่นคัดเลือกจั่งใดเพิ่นคัดเลือกจั่งใด
คือสิไปทางพุ่นจ้ะ เพิ่นก็ โอ้เพิ่นก็เอาคนคะแนนเกรดต่ำๆพุ่นไปห้อง4ครับ
อ๋อ
ไป
พวกขี้คร้านท่องสูตร
แม่นครับไปห้อง 4ห้อง3
พวกสูตรบ่ได้ ห้อง2นี่เก่งอยู่ห้อง2น่ะ
แม่นห้อง2อาจารย์กำพลโอ้ห้อง 2เท่ากันกับห้อง1ค่ะหน่อย
อืม ห้อง2เราสอนกันเงาเจ้าอาวาสคือกัน บ่ได้ก็เขกโป๊กคือกันอืม อืม เฮ็ดสบาย
แต่ห้องนี้นี่โหดห้ามันเด้เนี่ย
ฮอดม่วนบ่ม่วนบ่
ม่วนอยู่ค่ะหน่อยม่วนอยู่
อืม
ยามส่งการบ้านก็ม่วนอยู่เด้อค่ะหน่อยเราเป็นฝีมือแฮง
อืม อืมก็คือ
รับ ต้องรับให้ได้เด้
เอ้ย อ่าครับ ตั้งใจเรียนเด้อ
ครับ
ตั้งใจเรียนสมที่เฮา ปรารถนา เฮาก็ตั้งใจท่องสูตรสูตรเนี่ยอย่าไปเว้ากับคนหลาย ให้ท่องสูตรได้หลายอย่าเว้าหลายให้ท่องหลาย
ค่ะหน่อย ครับ ครับ
กว่าเว้านะ ให้ท่องหลายกว่าเว้าเฮ็ดการบ้านเพิ่นมาก็ฟ้าวเฮ็ดฟ้าวแล้วแต่สิเล่นนะ
แม่นอยู่ค่ะหน่อยมัน
เพราะการบ้านนี่มาเบิดมื้อได้การบ้านนี่
บ่ได้ว่าเด้ค่ะหน่อยมาเพิ่นมื้ออีหลี
อืม อืม ไปตั้งใจเรียนเข้าห้องเดี๋ยวเราก็เข้าห้องแล้วไป
ครับ พอดีละแล้วแล้ว
อืม
ผมสิไปเรือนก่อนเด้อครับ
อืม